Welcome to Finnomena Podcast. Unlock your investment potential.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Monthly Digest นะครับ รายการที่จะมาเล่าถึงมุมมองการลงทุนที่น่าสนใจ พร้อมทั้งกองทุนแนะนำประจำเดือนนะครับ ดำเนินรายการโดยผมตั้มภูนดลนะครับ Investment Advisor
และผมพีทณัฐนันท์ Portfolio Specialist จาก Finnomena ครับ
ครับสำหรับมุมมองการลงทุนประจำเดือนกันยายนนะครับ จะอยู่ในมุมมองที่ว่า Defensive Port Against Policy Move นะครับ หรือว่าการปรับพอร์ตรับนโยบายการเงินที่ปรับทิศนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับพี่พีชสำหรับการประชุมสัมมนาวิชาการนะครับ หรือว่าการประชุมที่เมืองแจ็คสันโฮนะครับ ซึ่งทางคุณเจอโรมพาวเวลนะครับ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงการทำ QE tapering นะครับ หรือว่าการทยอยลดการเข้าซื้อพันธบัตรรัฐบาล รวมถึง Mortgage Backed Security หรือว่าตัว MBS นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ที่เราจะนำปัจจัยสำคัญนะครับ แล้วก็โอกาสในการลงทุนมาเล่าให้กับนักลงทุนทราบเช่นเดิมนะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ เรามาเริ่มกันที่ Key Highlight แรกกันเลยนะครับสำหรับสรุปสาระการประชุมจากเมืองแจ็คสันโฮนะครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าในส่วนของตัวการประชุมที่เจสันโฮครั้งเนี้ยครับ ในส่วนของทางคุณเจอโรมพาวเวลซึ่งเป็นประธานธนาคารกลางสหรัฐคนปัจจุบันนะครับก็ต้องบอกว่ายังคงมีท่าทีที่ dovish หรือสนับสนุนในส่วนของตัวการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับหลักๆเลยโดยสรุปเนี่ยก็คือเขายังพูดว่าณตอนนี้เองเนี่ยเศรษฐกิจสหรัฐครับผมฟื้นตัวดีมากนะครับฟื้นตัวถึงขั้นที่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาเริ่มที่จะพิจารณาในส่วนของตัวการทำ tapering หรือการลดการเข้าสู่สินทรัพย์ไปที่เรียบร้อยแล้วก็มีโอกาสครับที่ในส่วนของตัวการ tapering เนี่ยครับจะเกิดขึ้นภายในสิ้นปีนี้นะครับผมแต่ตัวสำคัญคือตรงนี้ครับก็คือเขาออกมาคล้ายๆกับปลาไหมว่าแต่ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยในส่วนของตัวการทำ tapering หรือการลดปริมาณ QE นะครับมันไม่ได้หมายถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยจะต้องตามมาณทันทีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทำให้ตลาดค่อนข้างคลายกังวลลงมาได้ครับว่าโอเคณช่วงก่อนหน้าเองตลาดกังวลว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยซึ่งพอปรับขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บธรรมชาติก็คือต้นทุนทางการเงินทั้งหลายมันก็จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยแล้วก็จะกระทบต่อในส่วนของตัวผลประกอบการของตลาดในส่วนของตัวบริษัทจดทะเบียนต่างๆด้วยนะครับ พอในส่วนของตัวทางคุณเจอโรมพาวเวลเองออกมาพูดลักษณะนี้ครับต้องบอกว่าค่อนข้างส่งผลเชิงบวกต่อตลาดเลยทีเดียวก็เลยทำให้ในส่วนของตัวตลาดเองเนี่ยประเมินว่าเฟดเองน่าจะมีการหนุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พอไม่เร่งปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต้นทุนทางการเงินก็เป็นสิ่งที่ถูกกังวลน้อยลงไปก็เลยทำให้ในส่วนของตัวตลาดเองเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีครับผม
เหมือนในรอบนี้ครับ คุณเจอโรมพาวเวลอาจจะมีการโทนในการสื่อสารที่ดีกว่าประธานเฟดในตอนปี 2013 ก็คือคุณเบอร์นันเก้ไหมครับพี่พีทที่ว่า อย่างถ้าเป็นตอนคุณเบอร์นันเก้เนี่ยก็จะมีการประกาศทำ QE tapering เลย แต่ว่าพอเป็นคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยท่านก็จะเป็นการค่อยๆสื่อสารกับตลาด ว่าจะมีการทยอยลด QE นะ
คุณเจอโรม พาวเวลเองเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวประธานเฟดคนปัจจุบันที่มีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องครับผมจะเห็นได้จากการสัมภาษณ์ต่างๆการให้ข่าวสารแล้วก็การพูดถึงแนวโน้มในอนาคตอย่างต่อเนื่องครับผมซึ่งณตรงนี้ครับมันก็เลยเกิดเป็นผลสำรวจขึ้นมาว่านักเศรษฐศาสตร์แล้วก็คนที่ติดตามในส่วนของตัวตลาดการลงทุนประจำเนี่ยให้เกรดในส่วนของตัวการสื่อสารของกลุ่มประธานเฟดนะครับผมของเฟดเองเนี่ยมีทิศทางที่ดีมากเรื่อยๆเมื่อเทียบกับประมาณช่วง4ปีก่อนหน้าก็คือ 2016 นะครับ 2020 ครับเกรดเฉลี่ยของในส่วนของตัว FOMC หรือคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐเองนะครับเฉลี่ยขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสัก BB ได้เมื่อเทียบกับในช่วงก่อนหน้าที่ 2016 นะครับอยู่ที่ประมาณสักเกรด C ได้ครับผมตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ยันว่าโอเคในส่วนของตัวแวดวงคนที่ติดตามการลงทุนเป็นประจำเนี่ยเขาได้มีการประเมินในการสื่อสารตรงนี้ที่ดีมากขึ้นแล้วก็ทำให้ Finnomena เองเรามีมุมมองว่าการทำ tapering ที่จะเกิดขึ้นในครั้งเนี่ยครับถ้าเกิดเฟดเองไม่ได้มีการเร่งทำ tapering เร็วขึ้นกว่าที่ตลาดคาดหรือทำเยอะกว่าที่ตลาดคาดเองเนี่ยเอฟเฟกต์ที่เกิดขึ้นน่าจะน้อยลงนะครับตรงนี้ครับก็เลยเราไปดูในส่วนของตัววงกว้างกันด้วยก็คือประชาชนคนทั่วไปครับผลปรากฏว่าในส่วนของตัว Google Trend ครับณปีนี้เองที่การทำ tapering ยังไม่เกิดขึ้นจริงนะครับแต่มีการรับรู้ถึงคำว่า tapering เนี่ยไปมากแล้วผ่านตัว Google Search นะครับตรงนี้จะเห็นได้ว่าณปัจจุบันเองเนี่ยมีการ search ในส่วนของคำว่า tapering เองเนี่ยถึงระดับเดียวกันเท่ากับ ในช่วงที่สหรัฐ <coughs> ทำ tapering ในเมื่อปี 2013 ไปที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ยคำว่า tapering เองเนี่ยครับมันเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 2013 ด้วยเพราะฉะนั้นเองเท่ากับว่าช่วงนั้นเองเนี่ยคนในยุคนั้นเองอาจจะไม่รู้จักคำว่า tapering ก็เลยทำให้เกิดภาวะของการตกใจแล้วก็จะเห็นได้จากตัวเส้นแดงรอบแรกนะครับช่วงประมาณสักกลางเดือน พฤษภาช่วงนั้นเองพอคุณเบน เบอร์นันเก้พูดไปถึงว่าโอเคจะทำ tapering ปุ๊บณตอนนั้นเองก็ตลาดก็เลยปรับฐานลงนานกว่า2เดือนนะครับแต่ณครั้งนี้เองทางคุณเจอโรม พาวเวลยังไม่ได้กล่าวแต่อย่างใดว่าจะทำเมื่อไหร่และจะทำเท่าไหร่นะครับตรงนี้เองก็ส่งผลให้ในส่วนของตัวตลาดเองเนี่ยรับรู้ไปมากแล้วล่ะว่ามันน่าจะมีการเกิดขึ้นแต่เมื่อไหร่ก็เท่าไหร่เท่านั้นเองที่ตลาดยังรอจับตาดูอยู่แต่ณตอนนี้เองอย่างที่แจ้งครับว่าผลสุดท้ายแล้วโทนของคุณเจอโรม พาวเวลเองเนี่ยเขาเป็นโทนค่อนข้าง dovish ก็คือพร้อม support แล้วก็แยกขาจากการระหว่างการขึ้นดอกเบี้ยกับในส่วนของตัวการทำ tapering ก็เลยทำให้ตลาดเองค่อนข้าง happy นะครับนอกจากในส่วนของตัวฝั่งนักเศรษฐศาสตร์แล้วก็ในส่วนของตัวคนทั่วไปแล้วครับผมต้องบอกนะตรงนี้เองเนี่ยตลาดเนี่ยครับผมก็มีการ react ที่ต้องบอกว่าเหมือนนำไปล่วงหน้าแล้วต่างจากในช่วงปี 2013 ซึ่งปี 2013 เนี่ยครับในช่วงเดือนพฤษภาที่เกิด taper tantrum หรือการปรับฐานจากความกังวลที่จะทำ taper นะครับ เมื่อมีการพูดถึงการนำ taper ในสภาผลปรากฏว่าตลาดปรับขึ้นสู่ความผันผวนทันทีนะครับผมก็คือตัว VIX Index เนี่ยดีขึ้นตั้งแต่ระดับประมาณ 20 จุดทันทีนะครับหลังจากนั้นเองตลาดปรับฐานนานกว่า 2 เดือนนะครับแต่ในส่วนของตัวปี 2021 นี้ครับจะเห็นได้ว่า keyword หนึ่งที่เราได้ยินกันประจำตั้งแต่ต้นปีก็คือเรื่องอัตราเงินเฟ้อเรื่องอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลและก็ช่วงหลังก็คือคำว่า tapering ตัวนี้ครับเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ส่งผลกดดันต่อในส่วนของตัวตลาดหุ้นหรือสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆให้มีการปรับฐานไปแล้วช่วงก่อนหน้าแล้วก็ส่งผลให้ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะฮะมันมีการปรับตัวขึ้นในช่วงก่อนหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้เองก็เท่ากับว่าในส่วนของตัวสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันก็รับรู้ไปบางส่วนแล้วในส่วนของตัวนักลงทุนบางคนที่เริ่มกังวลในส่วนของตัวสถานการณ์ taper เองก็มีการปรับ ลดสินทรัพย์เสี่ยงลงมาบางส่วนหรือปรับกลยุทธ์ให้ใกล้เคียงกับในส่วนของตัวการทำ taper เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็สะท้อนภาพที่ว่านอกจากในส่วนของตัวกลุ่มผู้เชี่ยวชาญแล้วประชาชนวงกว้างแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวตลาดเองก็มีการรับรู้ไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งตรงนี้ครับต้องบอกว่ามันก็เลยส่งผลให้ผลที่จะเกิดขึ้นเองนะครับน่าจะยังมีผลอยู่แต่น่าจะมีลักษณะที่จำกัดมากกว่าในครั้งแรกที่เกิดขึ้นในช่วงปี 2013 ครับผมแต่ทีอย่างนั้นครับก็ต้องบอกว่าผลสุดท้ายแล้วผลที่เกิดขึ้นยังมีอยู่ ทำให้ในภาพรวมครับในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐก็คือเส้นสีเทาณตรงนี้ครับยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นในอนาคตแต่ณตรงนี้เองเขาว่าจำกัดของเราก็คืออาจจะเป็นการปรับขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับซึ่งณตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะกดดันตลาดหุ้นได้นะครับซึ่งในส่วนของตัวการกดดันตลาดหุ้นเองเนี่ยต้องบอกว่าหลักๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากในส่วนตัวภาพนี้เป็นหลักนะครับผมในสภาวะที่ตลาดหุ้นจะ happy มากที่สุดปรับตัวขึ้นได้ดีมากที่สุดครับก็คือในช่วงเวลาที่ break even หรือความคาดหวังเงินเฟ้อซึ่งเป็นตัวแทนของตัวความคาดหวังด้านเศรษฐกิจนะครับปรับตัวขึ้นก็คือคนมองว่าเศรษฐกิจดีมากขึ้นเรื่อยๆไปพร้อมๆกับในส่วนของตัวการปรับตัวลงของอัตราดอกเบี้ยหรือต้นทุนทางการเงินนะครับช่วงนั้นเองตลาดหุ้นจะชอบมากก็เลยทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยรายสัปดาห์นะครับอยู่ที่ประมาณ 1.6% เลยทีเดียวแล้วก็มี win rate ถึงประมาณสัก 85% เลยทีเดียวนะครับผมแต่ณตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในแง่ที่ว่าตัว break even เริ่มปรับตัวลงก็คือความคาดหวังหรือมุมมองต่อเศรษฐกิจเองเนี่ยเริ่มมองว่ามันผ่านจุด peak ไปเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะเข้าสู่ภาวะถดถอยแต่แค่อยู่ในสภาวะชะลอตัวเท่านั้นก็คือในส่วนของตัวช่วงเวลาก่อนหน้าเองเศรษฐกิจอาจจะเติบโตได้ 6-7% จากฐานต่ำณตอนนี้เองเศรษฐกิจยังขยายตัวได้แต่อาจจะอยู่ระดับสักประมาณ 4% 2% ในระดับนี้นะครับ ซึ่งภาวะเนี่ยครับมันมาเพราะการปรับขึ้นดอกเบี้ยหรือมีการซื้อในส่วนของตัวพันธบัตรรัฐบาลน้อยลง demand น้อยลงปุ๊บมันก็ส่งผลให้ในส่วนของตัวอัตราผลตอบแทนอาจจะปรับสูงเพิ่มขึ้นได้เป็นสภาวะที่ในส่วนของตัวตลาดเองอาจจะยังไม่ค่อยชอบนะครับพอไม่ค่อยชอบปุ๊บผลตอบแทนที่ทำได้โดยเฉลี่ยก็น้อยลงครับจาก 1.6% ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดเหลือประมาณ 0.1% ก็คือยังเป็นบวกแต่บวกได้น้อยลงแล้วก็ win rate ครับก็อยู่ อยู่ที่ประมาณสัก 65% ได้ น้อยลงจากช่วงก่อนหน้าที่อยู่ระดับประมาณ 85% ทีเดียว นั่นหมายความว่าณตรงนี้เองในส่วนของตัวภาวะการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงครับยังมีโอกาสเหลือให้ลงทุนอยู่นะครับยังมีโอกาสที่จะให้ผลตอบแทนที่ดีได้นะครับผมเพียงแต่ว่าถามว่า upside เองอาจจะเยอะสู้กับในช่วงเวลาก่อนหน้าไม่ได้แต่ยังมีโอกาสให้สามารถลงทุนได้อยู่แล้วก็แนวโน้มในอนาคตอาจจะเป็นลักษณะการปรับตัวขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปก็เป็นได้
ครับพี่พีทแล้วถ้า ทางเฟดเองอะครับมีการทำ QE tapering จริงเนี่ยจะมีกลุ่มประเทศไหนบ้างครับที่น่าจะได้รับผลกระทบที่น้อยกว่าครับ
ครับผมก็ณตรงนี้เองครับโดยสรุปก็คือฝั่งกลุ่ม Develop Market ครับก็มีโอกาสที่จะรับผลจาก Tapering น้อยกว่านะครับผมณตรงนี้เราได้ไปทำการสำรวจมาครับว่าในช่วงเวลาก่อนหน้าและการเกิด Taper Tantrum ขึ้นไปจนกระทั่งถึงการทำ Taper ครั้งสุดท้ายจริงๆเนี่ยครับ สถานการณ์ของค่าเงินเป็นยังไงบ้างผลปรากฏว่าช่วง3เดือน6เดือนก่อนหน้าครับในส่วนของตัวการก่อนที่จะเกิด Taper Tantrum ขึ้น ตัวค่าเงินดอลลาร์ครับแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวก็คือแข็งค่าขึ้นประมาณ 5.9% ภายใน6เดือนครับผมแต่หลังจากนั้นครับในส่วนของตัว Taper Tantrum เกิดขึ้นกลายเป็นว่าตัวค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงมาได้แล้วก็พอผลสุดท้ายแล้วเนี่ยนับจาก Taper Tantrum ไปจนกระทั่งถึงในส่วนของตัวสถานการณ์การทำ Taper จนหมดทำ Taper จนเหลือศูนย์ก็คือจากการแค่ลดการเข้าซื้อสินทรัพย์ไปจนถึงการหยุดการซื้อสินทรัพย์เนี่ยครับผลสุดท้ายแล้วในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งตรงกันข้ามกับในภาพของตัว DXY หรือในส่วนของตัวค่าเงินฝั่งเอเชียที่เป็นอ่อนค่าตลอดเลยนะครับแล้วก็ตรงกันข้ามกันในฝั่งของตัวยูโรที่มีลักษณะที่ค่อนข้างทรงตัวในช่วงก่อนหน้าแล้วพอสถานการณ์เกิดขึ้นจริงก็แข็งค่าแล้วค่อยมาอ่อนค่าในช่วงหลังนะครับตรงนี้ครับต้องบอกว่ามันสะท้อนว่าในช่วงก่อนหน้าเองเนี่ยนักลงทุนมีความกังวลในระดับหนึ่งว่าโอเคอัตราเงินเฟ้อมาเศรษฐกิจฟื้นเฟดหรือธนาคารกลางน่าจะต้องทำอะไรสักอย่างพอเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างปุ๊บเขาก็เลยมองกลับไปหาที่สินทรัพย์ปลอดภัยที่ใกล้ตัวเขาที่สุดก็เลยมีเงินทุนไหลกลับครับในส่วนของตัวดอลลาร์ณตรงนี้ครับมันก็เลยไปกดดันในส่วนของตัวหุ้นเอเชียเนื่องจาก fund flow ไหลออกครับผมแต่แล้วครับผลปรากฏว่าการทำ taper เกิดขึ้นในส่วนของตัวการลดการเข้าสู่สินทรัพย์มันอาจจะมีลักษณะที่ต้องบอกว่า ค่อนข้างเป็นไปตามคาดหรือลักษณะที่ดีกว่าคาดก็คือช่วงเวลาก่อนหน้าเองเนี่ยคนมีความกังวลสูงก็เลยไปถือในส่วนของตัวสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นหลักแล้วหลังจากนั้นเองพอความจริงเกิดขึ้นก็เลยผ่อนคลายลงมาค่าเงินดอลลาร์เองก็เลยอ่อนค่าลงมาแต่หลังจากนั้นแล้วมันก็กลับเข้าสู่จุดสมดุลอีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อมี demand ในส่วนของตัวการเข้าซื้อสินทรัพย์ต่างๆน้อยลงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลปรับตัวสูงขึ้นยิวมันดีมากขึ้นมีความปลอดภัยที่ดีกว่าเม็ดเงินลงทุนก็ไหลกลับเข้าในส่วนของตัวฝั่งดอลลาร์สหรัฐอยู่ดีครับผมซึ่งพอเป็นลักษณะเนี่ยครับก็ต้องบอกว่ากลุ่มที่จะถูกกดดันหนักๆเลยก็คือในส่วนของฝั่งเอเชียที่ ค่อนข้างขึ้นอยู่กับในส่วนของตัว Fund Flow เข้าลงทุนจากต่างชาติค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ต่อมาครับก็จะเป็นในส่วนของตัว EM ที่ต้องบอกว่าธรรมชาติแล้วก็คือเนี่ยถ้าเกิดมี Fund Flow ไหลออกมาแรงๆไม่ว่าจะเป็นโบเวสปาเองก็คือในส่วนของตัวตลาดหุ้นบราซิล หรือในส่วนของตัวคอสปีเกาหลีใต้ หรือในส่วนของตัวทองคำเองเนี่ยที่ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นจะไม่ดีด้วยนะครับพอเป็นลักษณะนี้ปุ๊บก็เท่ากับว่าในส่วนของตัวกลุ่ม EM เองกลุ่มเอเชียเองดูไม่มีความน่าสนใจค่อนข้างน้อย เพราะว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวค่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นจาก fund flow กับณตรงนี้ แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับ ต้องบอกว่าในช่วง taper tantrum ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2013 เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวสหรัฐเองที่เป็นต้นเรื่องในครั้งนี้ที่จะทำ taper ผลปรากฏว่ามีการปรับฐานอยู่แค่ประมาณสักเกือบๆ2เดือนเท่านั้นเอง แล้วก็กลับมาเท่าทุนได้ โดยที่ว่ามีดาวต่ำสุดเนี่ยอยู่แค่ประมาณ-5%เท่านั้นเอง ตรงกันข้ามกับในส่วนของตัว EM หรือ Emerging Market นะครับที่ต้องบอกว่าปรับตัวลงค่อนข้างแรงครับถึงประมาณ 16% แต่ขณะเดียวกันครับต้องบอกว่าในฝั่งยุโรปเองได้ผลกระทบเชิงลบในระยะสั้น เช่นเดียวกันก็คือติดลบอยู่ที่ประมาณ 10%แต่ก็น้อยกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับในส่วนของตัวกลุ่ม EM นะครับผมแล้วก็การฟื้นตัวก็อยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะครับตรงนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยในส่วนของตัวฝั่ง DM หรือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้ว อย่างสหรัฐเอง อย่างยุโรปเอง อย่างญี่ปุ่นเอง มีความน่าสนใจในแง่ที่ว่าเขาได้รับเอฟเฟกต์จากการแข็งค่าของดอลลาร์ค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่ดีที่สุดก็คือ ถ้าเกิดทำ tapering แล้วตลาดหุ้นวิ่งได้ต่อ กลุ่มนี้เองอาจจะวิ่งได้แรงกว่า แต่ถ้าเป็นกรณีที่ worst case เลยก็คือ ถ้าเกิดตลาดปรับฐานจริง มีความกังวลจริง เนื่องจากเฟดอาจจะประกาศทำ tapering เยอะเกินไปเร็วเกินไป กลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มครับที่จะมีดอดาวหรือปรับฐานหรือปรับตัวลงได้ค่อนข้างน้อยกว่า ค่อนข้างจำกัดกว่า เราก็เลยประเมินว่าในส่วนของตัว DM เองมีความน่าสนใจมากกว่านะครับผมรวมไปถึงครับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องบอกว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดที่ต้องบอกว่าโทนยังค่อนข้างไม่แน่เกิดขึ้น 1 สัปดาห์ก่อนที่จะมีการประชุมที่แจ็คสันโฮครับผมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยโทนยังมีความไม่แน่นอนสูงว่าผลสุดท้ายแล้วเฟดเองจะยังมีการสนับสนุนในส่วนของตัว QE ต่อไปหรือไม่ เรื่องการขึ้นดอกเบี้ยตามมาทันทีเลยไหมณจังหวะนั้นเองเนี่ยตลาดมีการปรับฐานครับแต่ผลปรากฏว่าตลาดที่ปรับฐานเป็นในส่วนของตัวดาวโจนส์ครับเพียงแค่ประมาณ 0.2% ครับผมแต่กลับกันครับในส่วนของตัวฝั่งเอเชียเองฝั่ง EM เองปรับตัวลงค่อนข้างเยอะกว่าครับผมจะเห็นได้ว่าจากตัว MSCI China ที่โดนทั้งเรื่อง regulatory ด้วย แล้วก็โดนเรื่องความกังวลตรงนี้ด้วย EM เองก็ประมาณ 2.3% นะครับตรงนี้ส่งผลให้ในภาพรวมแล้วเนี่ยในส่วนของตัวสหรัฐเอง ยุโรปเอง แล้วก็ญี่ปุ่นเองมีความน่าสนใจที่มากกว่าครับผม
ถ้าดูจากสถิติย้อนกลับไปเหมือนตอนสไลด์ที่ 10อะครับ เหมือนจะพบว่ากลุ่ม Emerging Market อะครับจะได้รับผลกระทบที่รุนแรงอะครับ แล้วถ้าในครั้งนี้เองอะทางคุณเจอโรม พาวเวลหรือว่าเฟดเองมีการทำ QE tapering อะครับ ทางกลุ่ม Emerging Market อะครับจะกระทบหนักเหมือนตอนปี 2013 ไหมครับพี่พีท
ครับผมก็ต้องบอกว่าณครั้งนี้เองนะครับเราประเมินว่าน่าจะยังมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นแน่ๆครับผมเพียงแต่ว่าครั้งนี้ครับเรามองว่าอาจจะแตกต่างออกไปก็คือผลที่เกิดขึ้นน่าจะเบาลงบางส่วนนะครับส่วนหนึ่งเลยครับผมต้องบอกว่า ในฝั่ง EM เองเนี่ยโดนมาหนักแล้วก็คือในเรื่องของตัวเรื่องของการแพร่ระบาดของตัวโควิด -19 ครับผมที่ณตอนนี้เองเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราพูดถึงประจำก็คือเรื่อง K-shape EM เองเป็นหนึ่งในส่วนของตัว K เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็น K ที่เป็นขาลงก็คือมีอัตราการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ช้ากว่า หรืออาจจะฟื้นได้ยากกว่านะครับ ก็เลยส่งผลให้ในส่วนตัวภาพรวมแล้วเนี่ย ตลาด EM เองเนี่ยครับผมในสถานการณ์ปัจจุบันเองอยู่ในภาวะที่ติดลบนำไปก่อนหน้าแล้ว ซึ่งไอการติดลบนำไปก่อนหน้าแล้วเนี่ยครับต้องบอกว่ามันช่วยผ่อนคลายในเชิง valuation ได้ อย่างน้อยๆจากเดิมทีถ้าเกิดตลาดหุ้นฝั่ง EM เองเป็นบวกมากกว่านี้ตัว valuation หรือระดับความถูกแพง มันก็จะแลดูแพงกว่านี้ แลดูตึงตัวมากกว่านี้ แต่พอในส่วนของตัว EM เองถูกกดดันในเรื่องของตัวโควิดไปช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับผม มันก็ส่งผลให้ valuation มันคลายตัวลงมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือในส่วนของตัวสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนในเรื่องของตัวโควิดในช่วงก่อนหน้านะครับ มันก็กดดันให้ fund flow จำนวนมากไหลออกมาก่อนในช่วงก่อนหน้าแล้ว เพราะฉะนั้นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ในครั้งนี้เองเนี่ยถ้าเกิดมีการทำ taper เกิดขึ้นจริง fund flow ที่จะไหลออกยังมีอยู่อีกเยอะ แต่ถ้าเทียบปริมาณแล้วมันไหลออกไปจำนวนหนึ่งแล้วทำให้ในส่วนของตัว downside เองอาจจะค่อนข้างจำกัดเมื่อเทียบกันกับในช่วงของ ปี 2013 นอกจากนั้นแล้วครับต้องบอกว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ มันสะท้อนความแข็งแกร่งในส่วนของตัวฐานะทางการเงินของแต่ละประเทศเองเนี่ยก็ถือว่าดูดีขึ้นมากครับผมก็คือในส่วนของตัว ดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกันครับผมกับในส่วนของตัว Q1 2021 ที่ผ่านมาหรือไตรมาสที่1ครับ ผลปรากฏว่ามีในส่วนของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดที่เป็นบวกเพิ่มมากขึ้นในหลายประเทศครับผมเมื่อเทียบกันในช่วงของตัวปี 2013 ซึ่งตัวเนี่ยครับต้องบอกว่าจะเป็นตัวสำคัญที่ช่วยให้ในส่วนของตัวฐานะทางการเงินของแต่ละประเทศเหล่านี้ดูดีมากขึ้น พอดูดีมากขึ้นปุ๊บแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Fund Flow ที่มีความกังวลมากๆ ก็จะมีความกังวลน้อยลง แล้วก็มีแนวโน้มที่อาจจะอยู่ในส่วนของตัวประเทศนั้นๆต่อไป เพราะแลดูว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มีระดับความน่ากังวลเท่ากับในช่วงก่อนหน้าครับผม ซึ่งต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเองเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีในโลกโชคร้ายละกันครับผมก็คือการที่ในส่วนของตัวดุลบัญชีเดินสะพัดเองนะครับมันเป็นบวกในช่วงนี้ก็คือผลเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของช่วงโควิดก่อนหน้าทำให้ในส่วนของตัวการ import หรือการนำเข้าของฝั่ง EM เองชะลอตัวลงไปในขณะที่เศรษฐกิจฟื้น export มันขยายตัวได้ดีมากขึ้น ก็เลยกลับมาเป็นบวกนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยยั้งหรือช่วยลดผลกระทบจาก taper ในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นได้ ก็คือยังติดลบได้อยู่ แต่มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงหรือช็อคแรงๆเองเนี่ยเบาน้อยลงครับผม
ถ้าอย่างนั้นตั้มขอเนี่ยสรุปมุมมองจากทางฝั่งตลาด Emerging Market จากทางพี่พีทนะครับ โดยทางฝั่ง Investment นะครับคาดว่า Emerging Market นะครับจะได้รับผลกระทบที่จำกัดเมื่อเทียบกับตอนปี 2013 นะครับ เนื่องมาจากเองตลาดก็รับรู้เรื่องของการทำ tapering ไปแล้วนะครับ รวมถึงตลาดหุ้น Emerging Market เองก็ค่อนข้าง laggard เนื่องจากมีการปรับตัวลงตอนที่มีโควิดมีการแพร่ระบาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยเราพบว่าเสถียรภาพทางการเงินหรือว่าดุลบัญชีเดินสะพัดของกลุ่มตลาดเกิดใหม่เนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับในอดีตนะครับ เราจึงสรุปมุมมองที่ว่าหากมีการปรับตัวลงตอนที่มีการประกาศ QE tapering นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นจังหวะในการทยอยสะสมหรือว่า buy on dip อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าหลังจากนี้ถ้าตลาดเองเศรษฐกิจเองครับมีการผ่านจุด peak เศรษฐกิจมีการผ่านจุด peak ไปแล้วครับ รวมถึงนโยบายการเงินที่อาจจะเข้มงวดมากขึ้นนะครับพี่พีทจะมีสินทรัพย์ไหนบ้างครับที่น่าจะมีความน่าสนใจหรือว่าสามารถลงทุนได้หลังจากนี้ครับ
ตามที่คุณตามได้พูดเมื่อกี้ครับก็คือในส่วนของตัวเศรษฐกิจชะลอตัวครับผมณตรงนี้เองเนี่ยเราสะท้อนผ่านทางตัว Citi Economic Surprise Index ครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกันครับผมระหว่างในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่ประกาศออกมาจริง กับตัวเลขเศรษฐกิจที่ในส่วนของทางนักวิเคราะห์คาดการณ์ณตรงนี้ครับจะเห็นได้ว่ามันเซอร์ไพรส์น้อยลงเรื่อยๆหรือบางจุดเองก็อยู่ในจุดที่ต้องบอกว่าแย่กว่าคาดเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้ครับมันสะท้อนได้2มุมก็คือ ตัวเลขทางเศรษฐกิจอาจจะเกิดภาวะชะลอตัวจริงก็เลยส่งผลให้ในส่วนของตรงนี้มันแลดูแย่ลงเรื่อยๆครับผมหรือในอีกแง่หนึ่งก็คือในส่วนของตัวเศรษฐกิจมันยังดีอยู่แหละแต่ผลสุดท้ายแล้วนักวิเคราะห์เองที่มีความคาดหวังสูงมากขึ้นเรื่อยๆทำให้ตัวเลขการประกาศตรงนี้มันเซอร์ไพรส์ออกมาน้อยเรื่อยๆจนกระทั่งอยู่ในจุดที่แย่กว่าคาดครับผมซึ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นในมุมไหนก็ตามมันสะท้อนว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกนะครับเริ่มมีลักษณะที่ผ่อนแรงลงมาหรือเบาลงมาทำให้ตรงนี้ครับเท่ากับว่าเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ confirm ว่าโอเคเศรษฐกิจเองน่าจะผ่านพ้นจุด peak ไปแล้วนะครับผมซึ่งณตรงนี้ครับในส่วนของตัวเศรษฐกิจที่ผ่านจุด peak ไปแล้วเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเดิมทีมันเคยถูก support หรือถูกหนุนด้วยในส่วนของตัวนโยบายทางการเงินที่ยังผ่อนคลายอยู่แต่ในอนาคตนี้สิ่งที่เราพูดถึงก็คือการทำ tapering จะเกิดขึ้น ทำให้ในส่วนของตัวเศรษฐกิจเองอยู่ในลักษณะที่ผ่านจุด peak ไปแล้วความคาดหวังเงินเฟ้อหรือความคาดหวังต่อเศรษฐกิจเองก็ผ่านจุด peak ไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับแต่คราวนี้มีอีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงครับก็คือในส่วนของตัวนโยบายทางการเงินหรือ monetary policy ก็เปลี่ยนแปลงในลักษณะที่เดิมทีผ่อนคลายสู่ในระดับที่ต้องบอกว่าไม่ได้ถึงขั้นกดดันแต่ก็ไม่ได้ผ่อนคลายเท่าเดิมก็คือผ่อนคันเร่งลงมาอีก step หนึ่งนะครับตรงนี้ครับต้องบอกว่ามันจะส่งผลให้ในส่วนของตัวการ stock selection หรือการเลือกหุ้นที่ดีครับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากยิ่งขึ้น แต่ในอีกแง่หนึ่งครับจะมีอีก sector หนึ่งที่เป็น sector defensive จะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้ดีมากขึ้น ซึ่งในส่วนของตัว sector ที่เป็น defensive นะตรงนี้ครับเราก็เลยลองมาเช็คดูผลปรากฏว่ากลุ่มหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าค่อนข้างได้รับผลกระทบเชิงลบจากการทำ tapering หรือการเพิ่มขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในอนาคตเองเนี่ยค่อนข้างต่ำก็คือกลุ่ม healthcare นะครับตรงนี้ครับผมคือภาพของ equity duration หรือว่าง่ายก็คือความอ่อนไหวต่อการปรับขึ้นหรือปรับลดของอัตราดอกเบี้ยหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลนะครับตรงนี้ healthcare ค่อนข้างตอบโจทย์ครับผมจากในส่วนของตัว equity duration ที่ค่อนข้างต่ำกว่าเมื่อเทียบกับ sector อื่นเพราะฉะนั้นเองถ้าในกรณี worst case เกิดขึ้นเกิดมีการปรับฐานของตลาดแรงๆจากการดีขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลตัว healthcare ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบเชิงลบค่อนข้างน้อยนะครับผม แต่ถามว่า Healthcare นอกจากในส่วนของตัวความอ่อนไหวต่อดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าแล้ว มีมุมอื่นที่น่าสนใจอีกไหม ก็ต้องบอกว่าพอเราไปดู valuation ครับ ผลปรากฏว่าในกลุ่ม defensive ด้วยกันครับ Healthcare เองเนี่ยจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างถูกเมื่อเทียบกับ defensive ด้วยกัน ทั้งในแง่ของตัว PE ช่วงก่อนหน้าโควิด แล้วก็ PE ณ ปัจจุบัน ที่ณปัจจุบันตอนนี้ครับ PE ของตัวกลุ่ม Healthcare เนี่ยเทรดกันอยู่ที่ประมาณสัก18 เท่ากันนั่นเอง ถูกกว่าเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวกลุ่มสินค้าจำเป็นกลุ่ม Utility หรือในส่วนของตัวกลุ่มโทรคมนาคมนะครับ ตรงนี้เท่ากับว่ามันยังมีการเปิด upside ในส่วนของตัว valuation อย่างน้อยๆเองมันก็laggard กับกลุ่มของมันนะครับ แต่ไม่ใช่แค่นั้นครับ ต้องบอกว่า Healthcare เองเนี่ยเป็นอีก sector หนึ่งที่ไม่ใช่แค่ defensive เฉยๆและไม่มี growth แต่ Healthcare เองเนี่ย เป็น sector ที่ defensive และมี growth ด้วย จะเห็นได้จากภาพครับผมก็คือการปรับในส่วนของตัว EPS revision ย้อนหลังไป 10 ปีครับ ในส่วนของตัว Healthcare เองเนี่ยมีการเพิ่มในส่วนของตัวกำไรเองเนี่ยเติบโตขึ้นมากว่าประมาณสัก 2.5 เท่าครับผมเหนือกว่าในส่วนของตัว S&P 500 ในภาพรวมอีกที่ประมาณสัก 2 เท่าได้ เหนือกว่าในส่วนของตัวกลุ่ม defensive อื่นๆ เช่น consumer staple หรือสินค้าจำเป็นที่ผ่านไป 10 ปีเนี่ยตัวกำไรเติบโตได้ไม่ถึงประมาณสัก 50%หรือ utility ครับผมที่เติบโตอยู่แค่ประมาณสัก 30%เท่านั้นเอง ตรงนี้ครับเท่ากับว่า Healthcare เองเนี่ยสามารถทำหน้าที่ได้ไปทั้ง defensive และก็สามารถทำหน้าที่ได้ในการเจริญเติบโตในอนาคตได้ด้วยครับผม เพราะฉะนั้นเองครับทำให้ในส่วนตัวกลุ่ม Healthcare เองเนี่ยมีความน่าสนใจลงทุนอย่างยิ่งครับในช่วงเวลานี้นะครับผมส่วนต่อมาครับในส่วนของกลุ่มเทคโนโลยีเองต้องอย่างบอกว่าอย่างที่แจ้งก็คือในส่วนของตัว กลุ่มเทคโนโลยีเราประเมินเอาไว้ว่าผลสุดท้ายและระยะยาวเนี่ยกลุ่มเทคโนโลยีจะเป็นกลุ่มที่สร้างการเติบโตได้ดีที่สุดนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าณตอนนี้เองมันจะไม่ได้ปรับฐานลงเพราะผลสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราพูดถึงก็คือ Real Yield มีโอกาสปรับตัวสูงเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตจากการปรับขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลซึ่งธรรมชาติก็คือถ้าเป็นลักษณะนี้มีโอกาสครับที่จะสร้างแรงกดดันต่อหุ้นกลุ่ม tech ครับผมทำให้กลุ่ม tech เองมีโอกาสปรับฐานลงมาจากความอ่อนไหวต่อในส่วนของตัวดอกเบี้ยที่สูงกว่าของกลุ่ม tech นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดนักลงทุนท่านไหนจับตาดูอยู่หรือมีความสนใจอยู่ในส่วนของตัวการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีครับผมสามารถที่จะจับจังหวะ buy on dip ในช่วงนี้ได้นะครับผมก็คือมีโอกาสที่จะช่วยเร่งผลตอบแทนให้เติบโตดีมากขึ้นในระยะยาวณตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าจะเห็นได้ว่าผมจากในรูปครับถ้าเกิดว่ามีการ ซื้อที่ประมาณ 50% ของ Max Drawdown นะครับผ่านไป 3 เดือนเนี่ยโอกาสให้ผลตอบแทนเป็นบวกในส่วนของตัวกลุ่ม Infotech หรือกลุ่ม Tech เองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 80% เลยทีเดียวถ้านับต่อไปครับประมาณ 12 เดือน โอกาสที่ผลตอบแทนจะเป็นบวกเนี่ย 100% เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผลตอบแทนที่ได้เองเนี่ยไม่ใช่น้อยๆด้วยนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าซื้อในช่วงที่ดาวน์ลงมาแรงๆนะครับผมผ่านไป 3 เดือนผลตอบแทนโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 5.9% ถ้าผ่านไปประมาณ 6 เดือนอยู่ที่ประมาณ 11% แล้วก็ผ่านไปประมาณ 12 เดือนผลตอบแทนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4.4% มากกว่าในส่วนของตัวภาพรวมของ S&P 500 แล้วก็กลุ่มเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ครับเป็นจุดสำคัญที่เราเลยแนะนำว่ากลุ่ม Healthcare น่าสนใจลงทุนในช่วงนี้ กลุ่ม Infotech กลุ่มเทคโนโลยี จับตารอดูครับว่าถ้าเกิดมีการ draw down มีการ dip ลงมาแรงๆ อาจจะแนะนำเข้าสะสมเพิ่มเติม เพื่อที่ว่าจะได้มีโอกาสเป็นการเร่งผลตอบแทนที่ดีมากขึ้นในอนาคตครับผม
ครับ ถ้าอย่างนั้นตั้มขอเนี่ยสรุปมุมมองจากทางพี่พีทนะครับ จากทางฝั่ง Investment ทางฝั่ง Investment เนี่ยมองว่าโมเมนตัมการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ยเริ่มมีทิศทางที่จะชะลอตัวลงนะครับ รวมถึงนโยบายการเงินต่างๆเนี่ยน่าจะผ่านจุดพีคไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ หรือว่ามีการใช้นโยบายที่เข้มงวดมากขึ้น รวมถึง valuation ของหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเองยังอยู่ในระดับแพง ทำให้อาจจะมีแนวโน้มถูกกดดันได้เพิ่มเติมจาก bond yield ที่อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าหากเราไปดูในหุ้นกลุ่ม Healthcare ครับ เราจะพบว่ายังมี valuation ที่น่าสนใจ หรือสามารถเติบโตได้ดีกว่าในกลุ่ม Defensive อื่นๆนะครับ รวมถึงมีความผันผวนที่ต่ำต่อภาวะเศรษฐกิจรวมถึง bond yield นะครับ ทำให้ทางทีมนะมีคำแนะนำก็คือเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare นะครับ แล้วก็เพิ่มสัดส่วนในการลงทุนในกลุ่มเทคโนโลยีเมื่อมีตลาดมีการปรับฐานลงนะครับ แล้วถ้าเป็นการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Healthcare ครับพี่พีทจะมีกองทุนตัวไหนบ้างครับที่นักลงทุนสามารถลงทุนได้ในช่วงนี้ครับ
สำหรับกองทุนที่เราแนะนำในเดือนนี้ครับก็จะเป็นตัวกองทุน KFHH Care A ครับผมซึ่งเป็นกองทุน Healthcare นะครับที่ลงทุนใน2ตัว JP Morgan Global Healthcare Fund นะครับผมจุดเด่นของกองทุนนี้ครับข้อแรกเลยก็คือการป้องกันความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนที่เต็มเกือบ 100% ตลอดเวลานะครับทำให้เราได้รับผลการดำเนินงานที่แท้จริงจากที่เกิดขึ้นในส่วนของตัวการลงทุน Healthcare เป็นหลักไม่ได้มีในส่วนของตัวอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามามีผลอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม2ก็คือในส่วนของตัวกองทุน KFHH Care A เองเนี่ยต้องบอกว่ามีการกระจายการลงทุนในส่วนของตัว sector ต่างๆที่ค่อนข้างได้ลักษณะของความเป็น defensive ในของตัว Healthcare เองค่อนข้างเยอะนะครับผม ในส่วนของตัวกลุ่มนี้เองที่เขาถือค่อนข้างเยอะก็คือกลุ่ม Pharmaceutical นะครับผมหรือกลุ่มผลิตภัณฑ์ยาที่มีสัดส่วนอยู่ประมาณสัก 28% ได้คู่กับในส่วนของตัว Sector Healthcare Service ที่อยู่ประมาณสัก 18% นะครับผมซึ่ง2กลุ่มนี้ครับจะมีจุดหนึ่งก็คือความผันผวนที่ต่ำกว่านะครับก็เลยทำให้มันมีลักษณะใกล้เคียงกับในส่วนของตัว Global Healthcare Sector Index นะครับก็คือได้ผลจากเรื่องของตัวการกระจายการลงทุนค่อนข้างดีต่างจากหลายๆกองครับที่ต้องบอกว่าในส่วนของตัว performance เองอาจจะดูค่อนข้างดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีการเพิ่มเติมหรือ overweight ในส่วนของตัวกลุ่ม biotech ไปที่มากกว่านี้พอมากกว่านี้ปุ๊บแน่นอนครับช่วงที่ผ่านมากลุ่ม biotech ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีก็เลยส่งผลให้ performance และดูปรับตัวขึ้นได้ดีกว่าแต่ตรงนั้นเองเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ไม่ได้ตรงกับวัตถุประสงค์การปรับเข้าพอร์ตในช่วงนี้เราก็เลยแนะนำเป็น KFHH Care A เข้าลงทุนในพอร์ตเพื่อที่ว่าจะได้รับผลจากความเป็น defensive ของตัว Healthcare คู่ไปกับโอกาสการเติบโตในอนาคตจากระดับ valuation ของตัวกลุ่ม Healthcare ที่ถูกกว่าอยู่และมีในส่วนของตัว earning ที่แลดูดีกว่าในระยะยาวครับผม
ครับผมสำหรับกองทุน KFHH Care A นะครับที่ทางพี่พีทแนะนำนะครับ นักลงทุนทุกท่านนะครับสามารถลงทุนได้ง่ายๆนะครับผ่านแอปพลิเคชัน Finnomena นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ครับ Finnomena เราสามารถซื้อขายหน่วยลงทุนได้ทุกบลจในประเทศแล้วนะครับซึ่งในทั้งหมด 22 บลจนะครับโดยมีบลจใหม่ที่เพิ่มขึ้นมา ก็คือจะมีบลจ Xpring บลจ Phillip นะครับแล้วก็บลจ BCAP นะครับ และหากผู้ฟังท่านใดนะครับต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อทีม Investment Advisor นะครับได้โดยตรงได้ที่ LINE @FinnomenaPort นะครับหรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 02 026 5100 นะครับ โดยทางเราจะรีบตอบกลับทุกท่านโดยเร็วที่สุดนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ที่สุดของแหล่งความรู้สู่แพลตฟอร์ม และการให้คำปรึกษาด้านการลงทุน กับ Finnomena ที่เดียวที่ให้ประสบการณ์การลงทุนที่ครอบคลุมมากที่สุด สู่การปลดล็อกศักยภาพการลงทุนที่ปลอดภัยเท่ากับธนาคาร มีความเป็นกลางในการเลือกกองทุนรวม และการให้คำปรึกษา เพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่นักลงทุน เผยศักยภาพการลงทุนได้แล้ววันนี้ที่ finnomena.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Finnomena ได้ทั้ง iOS และ Android Finnomena Unlock Your Investment Potential.